โอ้พอเดินทางมาถึงบริเวณหน้างานเขาก็เตรียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสถานที่ไว้จัดงานหรือว่า photo backdrop เนี่ยไว้สำหรับติดตัวหนังสือนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆคือ อี พี สุดท้ายแล้วนะครับเนี่ย งานนิดเดียวโอ้โห ขั้นตอนเยอะแยะกว่าจะได้ นะมันใช้เวลางานพวกนี้นิดเดียวอะมองแล้วชิ้นนิดเดียวแต่ใช้เวลาหนึ่งวันเต็มนะครับนี่มาถึงวันสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆนะดูมาถึงปั๊บแปะแบบนี้ปั๊บเห็นไหมมีกระดูกงูมีลายเป็นกระดูกงูอยู่นะ ที่ผมบอกต้องใช้กระดาษกาวสองหน้าครับตรงนี้ กระดาษกาวสองหน้าแปะนะครับอืม แปะเป็นจุดๆที่เราจะต้องไปเชื่อมเอ่อต่อถ้าถ้าพื้นผิวมันเรียบมันไม่ยากเนี่ยไอ้พื้นผิวที่เป็นกระดูกงูแบบนี้นะครับเพื่อนๆมันจะติดยากเราเดี๋ยวติดแค่พออยู่ก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยมา ปรับมาเปลี่ยนกันใหม่เดี๋ยวมา มาไอ้ตรงกระดูกงูนี่แหละสำคัญน่ะ ที่เรามองเห็นเนี่ยสำคัญมากเลยตรงนี้เนี่ย มันจะต่างระดับไงทำให้ ตัวที่ติดกระดาษกาวไปมันไม่ถึงเนี่ยเราก็ต้อง มาแย่มาติดใหม่แต่ว่าติดยังไงให้มันพออยู่ก่อนตอนนี้ มันมีวิธีการของมันติดนะครับเนี่ย พอดีเป๊ะเลยฮะเขาส่งแบบส่งอะไรมาโอ้เราวางปั๊บพอดีเป๊ะเลยไม่ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปพอดีเลยขนาดเนี่ยกำลังสวยงามเลยนะครับ เป็นตัวย่อชื่อของบ่าวสาวเนี่ยเราก็ต้องมาดูมันไม่ถูก กับตรงกระดูกงูมันก็ติดไม่ติดนะครับเพราะว่ามันจะเป็นรอยอ่ะ เขาเรียกว่างานมันจะลอยอยู่เลยนะเพราะไอ้กระดูกงูนี่มันค้ำอยู่ต้องมาเปลี่ยนกระดาษกาวให้มันถูกตรงกระดูกงูพอดีเลยนี่ ขยับให้มันแล้วก็กดให้มันอยู่ก่อนนะเพื่อนๆนะ เนี่ยงานเนี่ย งานเล็กนิดเดียวแต่ใช้เวลาทำเพื่อนๆดูงานขนาดนี้ใช้เวลาทั้งวันเลยนะ ทั้งวันในการทำคือมันเสียเวลามากตรงที่รอให้มันแห้งนี่แหละครับ โอ้ยสามชั่วโมงนะไม่มีแดดถ้าแดดชั่วโมงเดียวนะครับ เนี่ยไม่มีแดดเนี่ยรอเวลาเป็นสามชั่วโมงเลยเนี่ย ตอนนี้ก็ อ่าเป็นอันว่า ถึงขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเซ็ตเซ็ตมันไม่ยากหรอกฮะเนื้อที่อย่างเงี้ยเซ็ตง่ายเพื่อนๆเซ็ตง่าย อ่ามาเห็นหน้างานเห็นไหมสวยไหมครับพอติดแล้วก็ มองแทบไม่ออกเลยว่าเราทำอะไรยังไงขั้นตอนที่ผ่านมายุ่งยากขนาดไหนโอ้โหแทบจะไม่รู้เลย เออเขาไม่รู้หรอกว่าเราทำงานพวกนี้เห็นไหมเราต้องมาเก็บรายละเอียดมันยุ่งยากพอสมควรนะครับเนี่ยงานไม่ได้ชิ้นใหญ่โตใช้เวลาทำทั้งวัน นะเพื่อนๆนะนะจบงานแล้วเดี๋ยวเราก็กลับแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยงานนี้เรียบร้อยแล้วครับกลับแล้วครับ